ก็เป็นภาษาอีสานเชิญชวน ไปแจกทองเซเว่นอีเลฟเว่น โอเคไหมนะ นะครับของน้ำผลไม้รวมเข้าไปนะฮะ ครับตัวเล็ก นะหยิบได้เลยจ้าหยิบได้ไหม
แน่นอนค่ะ
อันแน่นอน
เรียกได้ว่าเซเว่นอีเลฟเว่นมหาสารคามอีกหนึ่งเส้นเลยค่ะสำหรับใครที่
เริ่มต้นนะฮะเป็นนะฮะเทหมูลงไปนะครับ
จ้ะ
หมูสับตรงนี้นะฮะรวมกับเครื่องของเราแล้วนะคุณ
โอ้ตรงนี้นะเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย ไปนิดนึง อ้าว
มันฟินเนาะ
สร้อยคอทองคำนะ
จบเลยโอ้ตามกันไปได้นะคะ เป็นจังหวัดสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับจังหวัดนี้นะคะเป็นจังหวัดที่ 19 นะคะ แล้วก็สร้อยคอทองคำนะคะเส้นที่
กล้องนี้นะ
38 นะคะ